เอาละครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กับเกม The Forest หรือชื่อไทยก็คือ The ป่าเขาลำเนาไพร
ไม่ไม่พี่พีไม่ไม่อย่างนั้นไม่เอาไม่โอเคพี่
ทำไมครับ
มันต้องงี้ ป่าเขาและอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ใหญ่ใหญ่เอ็กโคด้วยเห็นไหมเออ
กูปวดหัวกับมึงไอ้เหี้ย อุทยานแห่งชาติไม่เท่าไหร่ไอ้เหี้ยเขาใหญ่มึงไอ้สัส เขาใหญ่มึงมายังไงเนี่ย อ่าเราจะตั้งชื่อว่าอะไรดีคุณเจฟการติดเกาะของเราสองคน
อ๋อ
เขา
อ๋อเอารู้แล้วละ
ใหญ่
เราเล็ก เขาใหญ่เราเล็ก
เฮ้ยมันต้องไอ้นี่ดิเราใหญ่ เขาเล็กเออเอาละครับแล้วนี่คือ The Forest ให้เสียงภาษาไทยโดย KUM-P ศรีสกุลนะฮะ
และ เจี๊ยบ
หัวด้วย
เย็นจัด อะไรวะหัวด้วยเฮียอะไร
<laughs> เชฟเย็นจัดเชฟเย็นเจี๊ยบ <laughs>
จอง
เชฟเย็นเจี๊ยบ
เจี๊ยบเย็นจัด
เชฟเย็นจัดไม่เอาเชฟเย็นเจี๊ยบไอ้เหี้ย
พรีเซนเตอร์โฆษณาน้ำแข็งไง
โอ้แล้วนี่เราอยู่โอ้เมาส์ไวชิบหายเลยโอ้แล้วกูมีลูกด้วยมึงมึงมึงเห็นเหมือนกูไหม
กูไม่เห็นกูเห็นนะครับว่า ป่าเขาและอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่
for Timmy อ๋อลูกเราชื่อทิมมี่เหรอโอ้ชื่อน่ารักน่าชังเมาส์กูไวมาก
เจอหน้าทีไม่ไม่ถูกชะตา
ไอ้เหี้ยตกใจ
ตันครับมีอะไรครับ
กับตันไม่น่าอยู่แล้วครับคุณเจฟ โอ้เสียงดังมาก
สละสละเครื่องบินอ่ะ
เรียบร้อย ตกเครื่องบิน ลูกกูลูกกู เสียงเหี้ยอะไรไอ้สัตว์
โอ้ my god
กูกูตกไปนานแล้ว
Please
กูกูจอดำไปนานแล้วเจฟไม่นะ ไม่นะอย่าเอาลูกกูไป
ลูกใครไม่รู้แต่กูปวดหัวเหลือเกินโอ้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ยดำๆเนี่ย
ไม่นะคุณเป็นคนคองโกใช่ไหมผมก็คนคองโกเหมือนกันเราใหญ่ คุณอย่าเอาลูกไปเลย
ไม่รู้ละกูอิสราเอลแล้วใครค้านอยู่ที่
โอ้ตื่นขึ้นมาโชคเลือด
ตูดใครวะนะ
โอ้ โอเคผมตื่นขึ้นมาแล้ว
เออคุณครับ
ครับ เอาละครับสวัสดีทุกคนอีกรอบนะครับวันนี้เราอยู่กับเกมตำนานอย่างเช่น The Forest นะครับบอกเลยว่าเกมนี้นี่เป็นเกมประจำเครื่องในโรงเรียนเลยนะคุณเจฟ
ไม่ใช่เกมผมแน่นอนครับเกมผมเล่น วาย แปดครับ
<laughs> แล้วมันก็จะมีอีกอันหนึ่งอะทุกคนมีแบบอุ้ยกินข้าวด้วยด้วยคุณเจฟมาเก็บของก่อนมันจะมีพวกแบบอ่าอะไร เฮ้ยมึงทำอะไรอะ เจฟ เจฟ
ผมเอาเสื้อผ้า
อ๋อ
ใส่เหลือเกิน
<laughs> โอเคเก็บขวานขึ้นมาจะบอกว่ามันจะมีเกมนี้นะทุกคนแล้วก็มันจะมี Resident Evil ไงแบบภาค Leon อ่ะภาคอะไรนะภาคห้าบ้างหรือภาคหกนี่แหละที่มันจะ <laughs> ขยันลงเครื่องกันใครที่เคยลงเครื่องนี่ฝากคอมเมนต์ด้วยนะผมผมโคตรคิดถึงเลยนะแล้วก็วันนี้
เล่น วาย แปดครับคอมเมนต์ด้วยฮะ
คือ วาย
เพื่อนกัน
เออเย้คิดถึงเหมือนกันนะเมื่อเจ๊มีเอาหงอาหารอะไรพวกเนี้ยไม่กินหรอ
กินแล้วจ้ากินแล้วจ้า
มันมันแยกกันเหรออุ้ย โอ้โห
ใช่ใช่ใช่
อ๋อเอาเสื้อ อ๋อโอเคไม่ไม่ได้
ผมฟาร์มหมดแล้วเนี่ยขณะที่พี่เปิดคลิปอยู่เนี่ยความมือของปีศาจพี่สวัสดีครับผมโจเจมส์นะครับผมอยู่ในป่าเขาลำนำไพรแล้วก็เขาใหญ่
เดี๋ยวเดี๋ยวโจเจฟนี่มันคุ้นคุ้น อะไรนะอะไรอะไรโฉโฉนะ
อะไรโฉโฉเนี่ยนะฮะที่เขาเรียกแม่มุมอะฮะ
อ๋อ
แล้วติดกับว่านะฮะ
อ๋อ
ที่ไม่ใช่ยิงแตงโมนะฮะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรอะไรอะไร อะไร อะไร
อ๋อนั่นคือสัตว์ในสกุลตัวเงินตัวทองครับภาษาบ้านคือ
เฮียเมื่อกี้ตัวเฮียเหรอ
ไม่รู้ฮะตัวดำๆผมเห็นเมื่อกี้
พี่ พี่จำได้ว่ามันนี้มันต้องตีใช่ไหมเพราะว่าเนี่ยจริงด้วยตอนที่อ่ามันเป็นคอมโรงเรียนอะเจฟพี่ไม่เคยได้เล่นเลยเว้ย <laughs> คือพี่ดูพี่เป็นเด็กเกาะบอกเดียวเลยคือแบบพี่พี่พี่ตัวเล็กเนี่ยเจฟพี่ก็จะแบบโดนเพื่อนรังแกไว้แบบเวลาขอเล่นด้วยได้เปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยเพื่อนก็จะไม่ให้ซึ่งผมไม่เคยได้เล่นเลยนะซึ่งเป็นความเก็บกดในวัยเด็กวันนี้ผมจะมาปลดปล่อยนะทุกคนแบบปลดปล่อยเลยอะปลดปล่อยปลดปล่อยกลางเป่าเขาแล้วเนาภัยเป่าเขา
เขาเขา
เรียกได้ว่าปลดปล่อยตามแบบเขาเรียกอะไรปลดปล่อยกลางป่าเขาแล้วเนาไพรเลยนะทุกคนตอนนี้คือเรามี จุดประสงค์อะไรไหมเจฟแบบเขาเรียกอะไรเป้าหมายชีวิตอะเจฟ
เออเราต้องสร้างบ้านนะนะก่อนสร้างบ้านนะฮะเราต้องหาทำเลก่อนนะฮะ
อ๋อโอเค
ตรงนี้เป็นไง
เฮ้ยผมไม่ได้จะตัดต้นไม้ผมจะทุบมันนึกถึงเรื่องอะไรครับ
นึกถึงเรื่อง นึกถึงดาบพิฆาตอสูรครับ
ทำไมครับ
ทันจิโร่พาหินครับผม
<laughs> เฮ้ยมันมีขีดตรงกลางด้วยเนี่ยลอยขาเยี่ยปานวารีมันผ่า
น้องๆน่าจะชอบ โอเคครับเราต้องอ่าหน้าที่คุณออกแบบอ่าสถาปนิกนะฮะแล้วคุณเปิดตัว B ออกนะฮะเป็นอ่า it's a books
ครับผม แล้วไงต่อฮะ
เดี๋ยวผมเอ่อแบกไม้ครับเป็นกรรมกรสุดหล่อ
โอ้เอ้ยนี่มันสร้างโอ้โหสร้างเสียงหลงด้วยโหมันสร้างอะไรได้บ้างวะเนี่ยอันนี้ที่เก็บน้ำที่รองน้ำฝน อ่าอันนี้อะไรอ่ะรับปิด
ป่าเขาลำเนาไพร
กงกระตะ โอ้ยเชี่ยมึงเลิกพูดคำว่าฝ่าเขาแล้วเดาภัยสักสักสิบนาทีได้ไหมไอสัตว์ เฮ้ยตรงนี้เจฟพี่เจฟคิดว่าตรงนี้มีเขื่อนไหม พี่จะพาไปเที่ยวเขื่อนนะเจฟ
เขื่อน เขื่อนแตกไหมพี่เฮ้ยมาปะเนี่ยมาริมเขื่อนนะที่อะไรกับเขาบ้าเอง
ปวดหัวเลยเดี๋ยวหาเดี๋ยวหาเดี๋ยวหาไอ้นี่ก่อนที่คาดผมมารัดหัวก่อน
<laughs> หัวจะปวด
หินเนี่ยไว้ทำอะไรเจฟ เฮ้ยเฮ้ย
ฮะ เออเอาไปเคลี้ยงหัวหมาที่ไหนก็ได้ครับ
เฮ้ยโอ้
พี่อยากดูเวทมนต์สมัยเอ่อยุคพระเจ้าเฮนรี่ไหม
ยังไงครับอู้
อ๋อกด L เพื่อเป็นไฟแช็ก
อ๋อเอลเหรอ
เออกูโง่เองขอโทษพี่
โอ้
ขอโทษครับครูผมไม่ตั้งใจเรียนลูกเสือ
ไฟแช็ก อยู่นิ่งๆดิขอเผาหน่อยขอเผาหน่อย <laughs> มึงเอากระโปรงแอร์โฮสเตสมาใส่หาพ่อ
พระเจ้าเฮนรี่ เมจิก
เมจิกเมจิก เมจิกไอ้สัตว์ เอาไงวะเยี่ยมเมจิกเหรออ้าวมึงเห็นไฟแช็กไม่เยี่ยเดี๋ยวกูจะเผาหำมึงไอ้สัตว์เดี๋ยวกูลนไหมอุ้ยตัวอะไรอ่ะ
โอเคเออนะ
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยกระแตอาสยาม
ฮะ
<laughs> งงอะดิงงอะดิ
อะ งงดิเฮียเล่นเฮียอะไรเนี่ยไอ้สัตว์อุ้ยเฮียทำไมใบไม้เป็นไง
โอเคเราเราเราทะเลทลายมากแล้วพี่เราไปหาทำเลสร้างบ้านกันดีกว่าพี่เอ้ย
อ๋อโอเคโอเค
ทำตัวเป็นเด็กน้อยไปได้ ทะเลกว้างไกลไม่มีสิ้นสุด สีครามหมายถึงใจมนุษย์
เจ๊ไปไหนอะออนนี้
ส่วนลึกเลยเรนเดียร์
เฮ้ย
กวางแอบบี้
เฮ้ย
กวางแอบบี้กวางแอบบี้ว้าว
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ตกผาแล้วกูหายมีควยมีทำที่อะไร
เฮีย เฮ้ยเฮ้ยมันติดบั๊กเจฟเราได้ของกินแล้วเราได้ของกินแล้วเจฟ
อ้าว
มันมันดึงดึงเจฟ
กดกด กดธรรมชาติ
มันดึงดึงแล้ว
กดธรรมชาติก็ทำเองเดี๋ยวปี
เฮ้ยมันคือข้าวเย็นเราเจฟ
เออเข้าเข้าเย็นเว้ย
บั๊กพระเจ้า เนี่ยพระเจ้ารักเราเจฟพระเจ้าทำบั๊กให้เราแล้วพี่พี่พี่จะตั้งชื่อมันก่อนที่จะกินมันนะเจฟพี่ขอตั้งชื่อมันว่าเจฟฟี่แล้วกัน
ทำไมต้องชื่ออย่างนั้นด้วยวะพี่
<laughs> หน้าเหมือนมึงดีไม่นะเจฟฟี่เจฟฟี่ติดบั๊กแล้วกูขึ้นยังไงเนี่ย
ไหนอะวาง
นู่นไง
นั่นเหรอ
ใช่ปะ ทางนู้นอ่ะ
กูเห็นต้นไม้โดนกินไปแล้วอะ
<laughs> หุ้ยอยู่ด้านล่างอยู่ด้านล่างโอ้โหเต็มเลยโอเคเจฟฟี่เจฟฟี่กับสจวตแล้วก็ปีเตอร์เจฟลงมานี่เร็วเจฟพี่ดักมันอยู่เร็วเจฟ
พูดเลย พูดเลยเฮียอะไรเนี่ยพี่
เจฟ เจฟมันพี่ดักมันอยู่นี่ไง นี่ไงนี่ไงนี่ปานวารีปาน <laughs> อยู่ๆก็อยากกินเนื้อคนขึ้นมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ไงปานวารีรูปแบบที่สิบเอ็ด อืมเฮ้ยมีกระรอกด้วยเจฟ มีกระรอกมีกระรอกอุ้ยพี่เหนื่อยพี่เหนื่อยพี่เหนื่อยตีไม่โดนเจฟตีดิ
แต่เปล่า
เจฟตีดิ อือ อือ อือเฮ้ยมันดีไปแล้ว
เอ้ย เร็วแล้วกันโอ้ โอ้มึน
เร็ว เร็วเร็วเร็ว
กด E เพื่อจำแหละนะพี่นะ
นี่ไง มึงมึงเอาไอ้กระรอกเคี้ยได้ก่อนหืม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 เอา
เราสามารถเอาหนังได้แล้วเราก็ชำแหละอ่าได้ละ
หืม หืมหืม หืมชิปกระเดวกลายเป็นอาหารกูแล้ว
ดูในมือผมสิ
ครับ โอ้นี่นี่เรียกว่าเนื้ออะไรครับ
อันนี้เขาเรียกส่วนหัวเขาสามารถเอาไปประดับได้นะฮะที่ผนังบ้าน
โอ้โอเค
ส่วนนี้คือเนื้อนะฮะเราก็ได้เนื้อละนี่หยิบเนื้ออ่ะ
นี่คือเนื้อส่วนหัวใช่ไหมฮะ
อ่ะพี่พี่เก็บได้พี่เก็บเนื้อเนื้ออยู่พื้น
แล้วแล้วนี่คือเนื้อส่วนอะไรครับ เจฟ กูถามจริงนะ <laughs> กระโปรงมึงเนี่ย <laughs> เอามาใส่เราเหี้ยอะไรเนี่ยไอ้สัส
ก็แหมครั้งแรกในป่าเขาลำเนาไพรนะพี่
<laughs> แล้วแล้วส่วนหัวนี่ไม่เก็บไปหรอ ฮะ
มันไม่มีประโยชน์พี่มันเอาไว้ประดับเฉย
ก็หรอ เฮ้ยแต่แต่แต่พี่อยากเอาไปด้วยอ่ะพี่เอาไปด้วย
เออดิ แล้วแต่พี่แต่ตอนเนี้ยเราติดเกาะเราต้องไปไปป่าก่อน
เฮ้ยเด่น
ก่อนที่มันจะสายเกินไปมันจะมีพวกอ่ามนุษย์กลายพันธุ์
ใช่เหรอ
X-Men ใช่มันมี
เดี๋ยวเดี๋ยว X-Men นี่ไม่ใช่แล้วไอ้เหี้ย
จริงมันกลายพันธุ์
<laughs> มันมันไม่ใช่ X-Men
เอากลายพันธุ์ไหมล่ะ
<laughs> กลายพันกี่พันนะสองสามพัน
สลิป โอ้
แล้วขึ้นยังไงวะ
แปดพัน
ขึ้นยังไงวะเนี่ยชิบหายละเราว่ายน้ำไหมว่ายน้ำไปขึ้นฝั่งนู้นไหม
เออเราก็อ้อมเกาะไปนะ
โอเค
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยหอบหอบหืดหอบหืด
อุ้ย อุ้ยปลาดาว
สควิดเวิร์ด
กินได้ไหม
ไม่ได้หรอกบ้าเปล่า
ไม่ได้ <laughs> เอาอยากกินล่ะกินไม่ได้หรอ
ไม่ได้
อยากกินนะหัวกวางนี่กินไม่ได้หรอ
ไม่ได้มึงบ้าเปล่า
เอาอยากกินอ่ะหัวกวางนี่ก็เป็นเนื้อไม่ใช่หรอ
เฮ้ยปลาดอลลี่
อุ้ยกินได้ไหมอ่ะ
ไม่รู้มึงจะแดกทุกอย่างที่ขวางหน้าไม่ได้นะพี่นะ
เจฟ
เออพี่นะผมลืมบอกอย่างหนึ่งนะพี่นะ
ครับ
มันมีฉลาม
เฮ้ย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  เฮ้ยมึงมึงพูดก่อนถึงฝั่งก็ได้สัตว์ไม่อย่าพูดตอนนี้ดิเฮียกูหลอน กูหลอนอย่า
ดึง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 
เฮ้ยตัวนู้นมีเกาะด้วยนะ
เบบี้ชักตึ๊ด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 
ถ้าเป็น Baby Shark ที่ค่อยคุยกันได้อยู่
แกมาชักตึ๊ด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 
อ่ะอันนั้นไม่เอาอันนั้นไม่เอา Grandma Shark ไม่เอาตัวใหญ่เกินไม่เอาดึมดึม
อืม
ดึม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 
โอ้พี่อย่ามองไม่ได้ล่านะครับคุณเป็นโรคอะแบบว่ากลัวน้ำกลัวน้ำทะเลโฟเบียเนี่ยกลัวอะไรลึกๆเนี่ย
โอ้แต่ผมไม่ผมไม่ค่อยกลัวฮะผมแบบผมชอบเล่นด้วยนะ
ลองคิดว่าว่ามีอะไรอยู่ด้านล่างคุณครับตัวใหญ่ๆมหึมา
ตอนนั้นผม ไม่มีหรอกคุณคิดไปเอง ถ้าเป็นความมืดค่อยว่าไปอย่างความมืดที่ผมค่อนข้างที่จะกลัวนะฮะกรีดแตกเป็นตุ๊ดเลยเหี้ยเวลาเล่นเกมผีมืดๆอ่ะ
<laughs>
ขอร้องล่ะความมืดนี่ไม่สู้ผมมีความฝันนะ
มีความฝันว่า
ผมอยากแบบดำน้ำลึกๆอ่ะแบบไปดำลึกๆเลยอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อไม่อควาแมนเหรอพี่
<laughs> เฮ้ยอันนี้จริงจังอันนี้จริงจังนะเนี่ยจริงจังจอมแก่นนะ
อ๋อเหรอ อ่ะ
<laughs> เฮ้ยพี่อยากดำน้ำจริงๆอ่ะดำน้ำไปลึกๆแบบไปดูปลาน้ำลึกอะไรอย่างเงี้ย
เอาจริงๆนะพี่พี่ต้องมีปอดที่แข็งแรงมากเลยนะ
<laughs> มึงก็จะมึงรู้จักนวัตกรรมที่เรียกว่าถังออกซิเจนไหมไอ้เปรต อ่าต้องบอกคนดูก่อนนะฮะว่าช่องผมนี่ค่อนข้างที่จะคำหยาบเยอะนะฮะอยากจะเตือนแบบทุกคลิปเลยว่าน้องๆหนูๆที่อายุไม่เกินเขาเรียกอะไรดูๆไปเถอะแต่ใช้วิจารณญาณในการรับชมหน่อยแล้วกันนะเพราะว่า
เออ อย่าไปพูดที่สาธารณะครับพูดกับเพื่อนฝูงได้อยู่นะแต่อย่าไปพูดแบบว่าไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ที่สาธารณะไม่เอา
<laughs> ไม่ดีไม่ดีถ้าเป็นแบบเด็กประถมหรืออะไรอย่างงี้ก็อ่าอย่าอย่าอย่าลอกเลียนแบบนะฮะไม่ดีนะฮะ
เออมัธยมต้องคิดเองได้ละมั้งผมว่า
อันนี้บอกไว้ก่อนนะฮะ อืมใช่คงคงจะไม่แบบคงคงจะไม่ไอ้เหี้ยไอสัตว์ต่อหน้าผู้ใหญ่มั้งนะอันนี้อันนี้
ที่เราเนี่ย
อันนี้เพื่ออรรถรสนะฮะทุกคนอ่าเพื่ออรรถรสนะต้องใส่ต้องใส่รสดีด้วยนะฮะอรรถรสมึงแบบเหมือนมุกกูดิกูเล่นมุกอยู่
อ่าถึงถึงฝั่งแล้ว เออทำเลดีหาดทรายสีขาว
<laughs> ตรงเนี้ยนะ
วู้ เนเวอร์แลนด์ ดินแดนในฝัน มาเรามาสร้างทำเลรังรักของเราดีกว่าพี่
<laughs> กูไปละ <laughs> กูไปละไอสัตว์เอ้ยเกเรเหรอเราอ่ะ
ไม่เลแต่เกเลยอะ
<laughs> รู้อย่างงี้รู้อย่างงี้ไม่ไหวนะครับตามมาดีกว่าเจฟเราเลิกกันเถอะ
<laughs>
กูกูยังไม่อยากกูยังไม่อยากโดนสวนทวารทำบ้านดีกว่าพี่พี่จะเป็นสถาปนิกเองโอเคปะ
เอาผมผมกล้ามากแล้วเนี่ยพี่เห็นรูปค้อนไหม
เดี๋ยว ไหน
ผมลางผมลางแบบแล้ว
ใช่หรอ
นี่ไง
เอางี้เดี๋ยวพี่ตัดไม้ไปช่วย
โอเค
มันมันแบกไม้ได้กี่อันนะ
สองอันขึ้นไป
โอ้อุ้ยลงแล้วไอ้เหี้ยลงทะเลปะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยลงทะเลปะเนี่ยชิบหายละ ว้าย
คือมีเรื่องเยอะแยะเลยอุปกรณ์เนี่ยผมบอกพี่อีกทีมียันกับดักยันธนูอะคอสโบ
ใช่เหรอ ไหนบอกแบกได้อ๋อแบกได้สอง
และอีกอย่างหนึ่งพี่กลัวความมืดใช่ไหม
ใช่
พี่ยังไม่รู้จักคำว่าถ้ำสินะ อืมมีเรื่องลึกลับเยอะแยะในถ้ำพี่
<laughs> ชิบหายละ <laughs> ชิบหายละกูไม่เคยบอกใครมาก่อนเลยเนี่ยกูกลัวความมืดไอ้เหี้ยเจฟเคยเคยทำไหมแบบที่ปิดไฟด้านล่างแล้ววิ่งขึ้นบันได
<laughs> ไม่ทำไม่เคยทำก็เฮียแล้ว
ไอ้ <laughs> ไอ้บ้านเก่าพี่ทำอยู่เว้ยแต่ว่าบ้านที่พี่อยู่นะตอนเนี้ยมันมีนวัตกรรมที่เรียกว่าสวิตช์สองอันไงเจฟ ปิดด้านล่างแล้วไปเปิดด้านบนไงแล้วไม่ไม่ใช่ปิดด้านล่างเปิดด้านบนเปิดด้านล่างแล้วไปปิดด้านบนเออก็คือเราสามารถปิดด้านบนได้เลยไงเจฟ
ผมก็มี มึงคิดว่ากูไม่มีเหรอ
<laughs> นั่นแหละบ้านใครไม่มีก็วิ่งขึ้นบันไดนะน้องๆอย่างกูนี่ตอนเด็กๆนี่แบบโอ้โหไม่ไม่เหลือ
คือคือมันอารมณ์ยังไงอ่ะแบบว่าเฮ้ยวิ่งวิ่งวิ่งเจอเจอแสงพี่บอกไอ้เชี่ยเอ้ยจับไม่ทันแม่ง
ฝากไว้ก่อนเดี๋ยวมึงตอนนี้ก็จับไม่ทันแต่วันหลัง
ก็นี่อีกอย่างหนึ่งก็คือแบบว่านอนห่มผ้าห่มแล้วเอาตีนเข้าไปในผ้าห่ม
อะไรพี่ก็ทำเจฟ
เสือเอ้ยตีนมึงหายไปไหนเนี่ย ตุ๊กตาเต็มห้องเลยกูว่ากูไม่ใช่ผู้ชายแล้ว
เฮ้ยตุ๊กตามันเรื่องปกติ
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ อืมใช่ใช่ตุ๊กตาที่เป็นรูปอนิเมะ
อันนี้ไม่อะไรครับ
หมอนข้างอ่ะ
เออกูไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดปล่อยให้คนดูคิดเอง
อะไร เองเองไปหาดูได้
อันนั้นแหละอย่างที่คนดูคิดนะ
เยอะแยะครับ
อย่างที่คนดูคิดนะฮะมันไม่ใช่หมอนข้างแบบปกติอะทุกคนฮะ
แบกไปตามงานคอสเพลย์พี่
<laughs> เฮ้ยทำทำไอ้นี่ดิพี่ขอทำบ้างดิพี่อยากทำบ้างอะ
แคมปิ้งไง
พี่อยากทำบ้างอะ ขอทำ
กดตัวบีขึ้นมา กดตัวบีขึ้นมากดตัวบีขึ้นมา
เออ ก็กดแล้วเนี่ย
อ่ะ
อ่ะอุ้ยอันนี้ใหญ่ไป
เออ
อ่า
ไม่เอาเอาเล็กๆสิ
อันเล็กๆเหรอ
เออเอาเล็กๆนะ
เล็กมันทำมึงอะนะ
ไม่เสือ <laughs> บอดี้เชมมิ่งก็ไม่เอาแบน
<laughs> ตอนนี้คือต้องตัดไม้เล็กใช่ไหม แล้วถือขวานไงอะมันมันกลับมาถือขวานเนี่ยอุ้ยกดวอลด้วยด้วยเหรอ
ไม่เล็ก ไอ้อย่าไปเออมันมันเป็นไมค์ในเกมมิ
อ๋อเหรอเหรอเหรอ
มันก็จะเป็นเป็นแบบนี้
เฮ้ยไอ้เจมส์
เอาสาธิตไงจะได้ไม่ต้องเล่น
สวัสดีครับคุณผู้ฟัง
ไอ้เหี้ย toxic ชิบหายเลย
ที่ ลบลักคือ <laughs> อุ้ยเชี่ยมืดละเจฟ พี่ไม่โอเค พี่ไม่โอเค
ไม่โอเคพี่จะโอเคกับผมแน่เดี๋ยวผมหา
เนี่ยนะเปิดละ
ผมหา
โอเค
มีมีใบไม้ไหมเออมาเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เนี่ยพี่จุดละ
เยี่ยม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 ยอดเยี่ยมกระเทียมเจียว
<laughs> กระเทียมดอง
มันขาดไม้หนึ่งอันเดี๋ยวมัน
ขาดไม้อะไรอ๋อเนี่ยเหรอบ้านเนี่ยเหรอ ตอนกลางคืนมันจะมีอะไรปะว้าย ตกใจหมดเลย
มามา save ก่อน save ก่อน
อ๋อ save save ได้ด้วยเหรอ
กด C save ครับ
โอ้เข้าบ้านไงดันเข้าไปเลยเหรอโอ้
โอ้ดันเข้าไปเลยดันไปเลยฟิสิกส์ game อ้าวเกิดโดนเผาแล้วไงกู
อ่าเชฟเจฟครับเชฟเจฟครับหิวมากเลยครับเฮ้ยมันมันกดกระเป๋าไงนะ
เจ๋ว ครับ เอ่อ มันมันคือการย่างเนื้อกวางในตำนานครับ
อ๋อ ถ้าถ้าตำไม่นานนะฮะ
ตำไม่นานมันก็ไม่อร่อยครับมันไม่นัว
อ๋อจะไม่ละเอียดใช่ไหมฮะ
มันไม่ละเอียดครับ
อะไรวะเนี่ย
อะไรอ่ะ
<laughs> อ่ากดกระเป๋าไงนะกดกระเป๋าไงวะ
คืออะไรอ่ะ อ่าตัวอะไรวะเดี๋ยว
<laughs> อ้อยสัตว์
ตัวไอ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 
อ๋อตัวไอ คลิกคลิกซ้ายอ๋อเนี่ยเหรอแล้วก็ G ใช่ไหมอ๋อ
ใช่
เอาว่ะ เรียนรู้เขาเรียกว่าเกิดการเรียนรู้อุ้ยไม่ใช่เอาเนื้อตี <laughs> เอาเนื้อวางอ่ะคุณเชฟเจมส์ครับฝากฝากทำเมนูสุดแสนอร่อยด้วยนะฮะ ผมเชื่อใจ
เดี๋ยวก่อนนะ
ในฝีมือ
มีระบบนี้มีเนื้อเนื้อเนื้อเออแบบว่ามันดำด้วยนะเนื้อมันไหม้อ่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวมารีบกินมาเร็วเร็วเร็ว
ไอเนี่ยเหรอ โอ
กี่กี่เออนั่นแหละ
้ โหเนื้อนุ่มกรอบนอกนุ่มใน
ถ้าพี่ไม่อยากแบบว่าแบบมีเวลาไม่มีเวลาแบบว่านั่นนะเดี๋ยวผมทำนี่ให้เนื้อตากแห้ง
โอ้ว้าว
นวัตกรรม
เขาเรียกว่านวัตกรรม
เนื้อแดดเดียวแถวอีสานชอบกิน
แล้วผมหิวน้ำนี่ต้องทำไงอ่ะ
มีกองน้ำฝนอยู่ครับแต่หากคุณจะไปกินน้ำก็ เดี๋ยวนะผมมีโซโอ้ผมลืมไปผมกินโซดาหมดแล้วแย่จังเลยอ่ะ
คุณเจฟ คุณเจฟเต่า
ครับ
เต่า
เออจริงด้วยเต่าไว้ทำที่รองน้ำได้ครับไปฆ่ามันเลยครับ
อยากกินอ่ะ ผมอยากกินอ่ะ
เอามันสามารถเอากระเอากระดองเต่าไปทำที่รองน้ำได้พี่เอาไปไปคาดให้หน่อยดิ
ผมอยากกินอ่ะ
เออแล้วแต่มึงพี่
อ่ะอยากอยากกินอ่ะ อยากกินอ่ะ เจฟ
ใครห้ามอ่ะ
เจฟ
ใครห้ามอะไร
พี่อยากกินเต่า เจฟพี่อยากกินเต่า
ป่าเขาลำเนาไพร
เจฟ พี่อยากกินเต่า
ไป
เออโอเคดีมาก
ลุ่มสกรรมลุ่มสักอีก
<laughs> เออดีมาก
เท่าเต่า
โอเค
พูดเท่าเต่าพูดเท่าเต่าเอางับไม่โดน
เก่งมากเจฟเก่งมากเจฟเก่งมากพี่พี่พี่อยากกินสามตัวเจฟ
พี่อันเดียวพอแล้วมั้ง
สามตัวเจฟ เจฟ
เรียบร้อยครับเราสามารถทำอันนี้ได้โอ้เอาเนื้อมาอีเนื้อเต่าเนื้อเต่า เนื้อแดดเดียวนะฮะ
สามตัวเจฟ
ไม่ต้องปรุง ไม่ต้องปรุงสุกเราก็สามารถนั้นได้นะพี่นะ
สามตัว
เออกูรู้แล้วไอ้เหี้ย
นี่ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะฮะกันมาม่านะฮะกันกันกันคลิปมันมาม่านะฮะก็คือนี่เพื่อความอยู่รอดนะทุกคนอ่ามึงไม่แก้มุกมาม่าให้กูหน่อยเหรอ
กูไม่แก้มึงทำอะไรกูไว้อะ
<laughs> อะไรแค่อยากกินเต่าเองเจฟโอ้โหพี่อยากกินเนื้อเต่าไง
นั่นนะกูเอามาให้นะอะ
<laughs> เอาเอามาให้เสียงหลงเอามาให้เสียงหลงด้วยโอ้
ป่าแม่งเลย
โอเคโอ้ยเชี่ย อุ้ยหน้าน้องเจฟน้องยิ้ม เจฟ <laughs> น้องยิ้ม
กูจะสาปแช่งมึง
<laughs> พี่พี่ก็ไม่ได้พูดนะว่าไอ้เจฟไปฆ่าพี่แค่บอกว่าพี่อยากกินเต่าเอง
ฉันจะสาปแก
<laughs> พี่ไม่ได้พูดเจฟเอ้ยนอนกันดีกว่าเจฟไม่นอนละเอานอนนอนแล้ววะเนี่ยกูไม่เห็นนอนเลยมันต้องนอนพร้อมกันเหรอ
กด Z กด Z กด Z
กดแล้วเนี่ย
อ่ะกดอ่ะกด
อ่าโอเค
ต่อดิเออ
อ๋อยืนนอนได้ด้วยเหรอวะ
อืมตะแคงนอนก็ได้นะ
<laughs> ไอ้เหี้ย ตีลังกานอนเลยเว้ยไอ้สัตว์
โอเคครับเราก็ทำที่จริงจังได้ไหมจริงจังมา
จอมแก่นปะ
ครับบทจริงจังครับตอนนี้เราจะทำอ่าที่กรองน้ำฝนครับ
จอมแก่นปะ
กูไม่อยากคุยกับมึงเลย
<laughs>
ใครเหวี่ยง กูมาอยู่กับมึงนี่
เฮ้ยเราขึ้นไฟเดียวกันไงโชคชะตานำพาเรามาเจอกันเจฟ
ไอ้เหี้ยขอพาตำโทษไอ้เคียนี่อย่างหนัก
พระไหนอะพระริมเขื่อนเนาะ
พระพระบิดา
<laughs> โอ้ยเย้ยกูกูกูตอนนี้กูเป็นเวลากี่โมงวะที่เราอัดเกมกันเนี่ยดูเวลาแป๊บ
ตีสาม
ตีสามตีสามสี่สิบสามเลยอะตอนแรกกะจะไปต้มมาม่ากินตอนนี้กูไม่หิวแล้ว <laughs> กูกูอิ่ม
อร่อยเลย
<laughs> กูอิ่มไปยันพรุ่งนี้เลยเนี่ยเย้ยเฮ้ยอาจจะอาจจะสร้างเซิร์ฟเวอร์ใหม่ก็ได้นะ แบบ เราจะเริ่มใหม่เป็นจริงจังไงอันนี้อาจจะมาลองเฉย
จริงจังจอมแก่นปะ
อุ้ยกระต่ายกระต่าย กระต่าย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 น้อยต่ายน้อยอยากกินกระต่ายอยากกินกระต่าย
ตื่นเต้น กูตื่นเต้นกับอะไรวะ
กระต่ายกระต่ายกระต่าย
ไอ้สัตว์
มันเร็ว ยังไม่แดกแล้วขี้เกียจ
นี่ฉันต้องมาตายท่ามกลางคนปัญญาอ่อน ที่สุดในกาแล็กซี่ทานช้างเผือก
<laughs> ใน multiverse ต่างหากเหรอเจฟ
เย่ที่รองน้ำฝนเย่เย่เป็นชิ้นเป็นอันสักทีสัตว์
อุ้ยไหนไหนกินเต่าอ่ะ สไลด์ลง
เนี่ยเอามาตากกันเนี่ย
โอ
คือคือข้อดีของเนื้อเต่าอย่างหนึ่งคือมันไม่ต้องย่างกินได้เลย
้ เนื้อเนื้ออะไรนะ
เนื้อเต่า
เนื้อเมื่อกี้มันบอกเนื้อตาย
เนื้อต่ายก็ได้ไอ้หน้าดูหน้ามันก็เหมือนแจ็คหมานะพี่
<laughs> ใช่เหรอ
แจ็คหมาหัวโล้นอ่ะ
เอ้ยอันนี้กินได้ยังอ่ะ
ฮะ
นี่กินได้ยังอ่ะ
ยังยัง มันเพิ่งฟังไว้เมื่อคืนเองพี่มึงจะโอ้โหแค่ดาแค่แดดแค่นี้มึงจะ
มันมัน
อร่อยเลยเหรอ
คือมันเหี่ยวเหี่ยวใช่ไหม
พี่มันไม่ใช่เนื้อใส่ไอ้โบท็อกไง
เหี่ยวมันหนังไข่มึง
อะ พี่เดี๋ยวเอาคืนนั้นมาอ้างดิ
คืนไหน เจฟมันครับไงสอนพิธี เจฟ
ครับ
อุ้ยอะไรอ่ะ อ๋ออันนี้ผ้ากับไม้เป็นคบไฟปะเป็นคบเพลิงปะ
ใช่ใช่ พี่เอาไม้สองอันต่อกันจะกลายเป็นเอ่อหอก
อ่าอ่ะ ใช่เหรอ
ใช่ใช่ใช่
ว้าว ว้าว
พูดจริงไม่โม้
ว้าว ไม่ได้โม้อ๋อนี่เหรอ
โอ้ ทำไม
<laughs>
ต้องมาเจอกับมึงด้วยวะ
เฮ้ยเต่า เต่าเต็มเลยอะ
เต่าขนอง ดูระวังไข่มั้ง
นี่ไง อ๋อเหรอ
ทำเป็นแบบว่าหลักการจริงๆคือเราทำลายวงจรชีวิตธรรมชาตินะเนี่ย
อ๋อเหรอ
เออ
ไม่สน <laughs> อุ้ยเนื้อเต่าเป็นโอ้ยเชี่ย ไอสัตว์กระดองบิน
เราไม่ได้อยู่คนเดียวในเกาะนี้พี่
<laughs> ใช่เหรอ
มันจะมาโดยไม่รู้ตัว
อะไรล่ะครับ
มัจจุราช
ใช่เหรอ
มันพูดไม่รู้เรื่องด้วยซ้ำ
อ๋อ
โอ้ย กำลังบิวอารมณ์อยู่เฮียเลย เราฆ่าปลาได้นะเราโดยการเอาหอมไปทิ่มแทง
ว้าว ใช่เหรอ
ใช่ใช่
โอเค
หาปลาแถวเนี้ย เป็นคูน้ำเอ้ย กดคลิกซ้ายทิ่ม
อ๋ออุ้ยกวาง
อันนี้คลิกขวาคือพุ่งเหลา
อ๋อ แล้วแล้วจะรู้ได้ไงว่ามีป่าไม่เห็นมีเลย
มันก็จะมีเป็นตัวตัวอยู่แถวเนี้ย
หรอ
แล้วก็บ่อน้ำเล็กๆอ่ะเฮีย
อุ้ยเฮียอะไร
เฮียจริงๆเนี่ยเนี่ยวิ่งอยู่เนี่ย
<laughs> ไหน ไหน ไหนกูกูขอดูเผ่าพันธุ์มึงหน่อย
นี่นี่นี่
ไหนโอ้โห
ไอ้เฮียลุงโต
หุยเทปกระต่าย
กระตุย
กระตุยใช่กระตุย พี่เจนพี่เจอกระตุย เจฟนี่นี่หุยเชี่ยอีกตัวไรสัตว์เจฟ
ไอ้เฮียไอ้ ไอ้
กูเจอนายกโอเคเจฟลาก่อนช่องกูไปละ
กูไม่เกี่ยวไม่ชอบมึงเพียนเองนะ
<laughs> นี่ อืมแร่แร่หนังหนังเอามาทำอะไรได้อะ
เฮ้ยพี่เก็บความรู้
ครับ
หนังทำก่อได้
ใช่เหรอ
ใช่
อ๋อก่อการอะไรครับ
ก่อการร้ายมั้งไอ้เหี้ย
<laughs> พี่ว่านะเกาะน่าจะกันแบบนี้แน่เลย เจฟ
ครับ
พี่ขอถามอะไรเจฟหน่อยได้ไหม
ได้ครับ
อ่าพี่อยากจะรู้ว่าเนื้อตัวเฮี้ยมันอร่อยไหม
ก็อูมามิครับ
งั้น
ว้า
อุ้ยอะไรอ่ะเฮ้ย
เจอ มาแล้วมาแล้วเฮียกูไม่อยู่ ตัวทำไมตัวทำไมว่ากอลัม
เฮ้ย พี่กำลังจะถามว่าแล้วเนื้อคนนะเจฟ
ก็น่าริมรอเหมือนกันนะพี่นะ
ใช่เหรอ งั้นเราจัด
แต่มันอยู่ที่ว่ามันจะกินเราแล้วเราจะกินมัน
<laughs> เฮ้ยเจฟมาตีโอ้ยมาตี นี่ไงนี่ไงฟาดอุ้ยเชี่ยแม่งโหกระโดดกระโดดน่ากลัวเลยวะ
นี่ไง มึน
เฮ้ยแล้วเราแล้วเรากินเนื้อมันนี้เราเราเราไม่เราไม่ไอ้นี่เหรอเราเราไม่เราไม่เราไม่จิตตกเหรอ
ไม่ถูกไอ้ควาย ไม่ไม่ไม่โอ้โหแม่งไม่ใช่กินกินเฮลไอ้เหี้ย
<laughs> เอากินเฮลมันจิตตกไงอุ้ยน่ากิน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 
รอพี่
พี่ขอส่วนสะโพกนะเจฟ
ผม
พี่ขอส่วนสะโพกนะเจฟ
ขอไส้ตันแล้วกันนะ
โอเคโอเค
พี่หน้าบ้านเราอีก
นะอุ้ย เอาอีกป่ะล่ะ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 
โอ้ยไม่ทำมันทำลายเขาเขาของเรา
ใช่เหรอทำอะไรด้วยเหรอ
ได้ได้ได้
เฮียอะไรเด็กเฮีย เด็กเฮียโวยวายเอะอะเสียงดังตีอะไรตีอะไรตีอะไรหึงแต่ยังวะ
ทวยทุกเลย
อุ้ย
อะไรอะ ตูดแห่งป่าเขาลำเนาไพรและอุทยานเขาใหญ่
เฮ้ยทำไมมันจมดินอย่างนั้นเจฟทำทำให้พี่กินหน่อย
จมดินก็เทีย เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวผมค่อยกลับบ้านเดี๋ยวผมสอนวิธีปรุงอาหาร
โอเคครับ
โดยใช้เนื้อคนนะพี่นะ
อันนี้อันนี้ขึ้นคำเตือนนะฮะทุกคนฮะนี่
มันคือเกมครับเราไม่กินคนกัน
<laughs> ใช่ครับทุกคนครับ เรา
คือเกมเนี้ยมันออกแบบเพื่อเอ่อกินได้ทุกอย่างทุกอย่างจริงๆอ่ะ
อ๋อทุกอย่างจริงใช่ปะ
เปิดพิสดาร
อ๋อ
เอ๊ะเสร็จเรียบร้อย
เฮ้ยเฮียตกใจหมดเลยสัตว์
ไม่ชินเหรอ
กี่ทีก็ไม่ชินอ่ะเจฟ
ทำไม่ชินเหมือนรัฐบาลชุดนี้ดิ
ไม่หานนะเจฟ
<laughs> มีมี
พี่ขอส่วนส่วนตูดนะอยากกินแก้มก้นมากเลยอะ
<laughs> เฮียคนเฮียเลย
เอานุ่มนิ่มไงโอ้ย <laughs> ขาบินโอ้ยเหี้ยเจฟดูดิ เจฟอาวุธใหม่ โอ้โหโคตรเท่
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเออส้นตีน <laughs> เนี่ย
<laughs> โอ้ไอ้สัตว์เอ้ย
เล่นกูเยอะ
พี่ไปทำอะไรไว้เจฟอะเจฟถึงก็ตีนฟาดปากพี่อะ
<laughs> ทุกอย่างอ่ะ
ต้องต้องก่อไฟกองเล็กป่ะหรือว่าไม่ต้อง
ไม่ต้องไม่ต้อง
ทำไงอะกด C เหรอ
ซี ใส่ไฟ
C ใส่ไฟ แล้วกดอะไรวะ ฮะ
เข้าไปลึก
มึงได้ยินกูไม่ได้ไอ้สัตว์
ๆได้อ้า
โอ้ย
กูหายไปเลย
เฮ้ยไอ้กูเพิ่งรู้ว่าตีนมันมีพลังอนุภาคทำลายล้างขนาดนี้ เนี่ยพี่ไม่กินข้าวเลยนะเนี่ยพี่อยากกินเนื้อ
พี่อวยพรให้ผมด้วยผมจะเข้าป่าไปมืด
โอเค สู้ๆนะที่รัก
ๆฮะ เฮียขนลุกพี่ไม่เอานะ
เฮ้ยเจ๊มันมืดแล้วว่าพี่กลัวความมืด
ผมกลัวแสง
แสงอะไรครับ
แสงสุดท้าย
ติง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 
แนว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 
เจฟ เออมาแล้วไอ้เฮ้ยเร็วโอ้โหกูกูก็ยังไม่ชินกับเสียงครับ
โอเคเรามาจบด้วย เรามาจบเอ่อคลิปด้วยการย่างคนนะพี่นะ
โอเคครับ น่าจะอร่อยน่าดูนะแล้วขาเจฟเป็นอะไรวะเนี่ย เจฟขางเป็นอะไรอะ
ขาเป็นอวัยวะ
กูร้อนแล้ว
<laughs> โคตรเหี้ยเลย
กูร้อนแล้ว เร็วอยากกิน
เนี่ยเนี่ย
อยากกินเนี่ยอยู่นิ่งๆไม่ได้แล้วดีใจตัวตัวสั่นเลยแหละดีใจเนื้อเต้นเลยแหละอยากกินแล้ว
ปรุงอยู่ กินเนื้อไอ้พี่ส่วนตีนนี่อร่อยจัด
ใช่หรอ เอาอยากกินมั้งอ่ะ
ตีนพี่ไปไหนอะ
เจฟ อ้าวตีนกูเหรอ เออตีนกูหายไปไหนวะเฮียนี่อย่ามายุ่งอย่ามายุ่งอย่ามายุ่งอันนี้กินไม่ได้หรอ ตัวนี้กินได้ปะ ตีนพี่หายเจฟ
เอ้ากูไม่รู้แล้วย่อยสลายไปไหน
เจฟกินตีนพี่ใช่ไหม เจ
ผมมีอันเดียวพี่ตีนผมก็มีอันเดียว
ฟ เจฟ
ก็แบ่งกันแล้วนะพี่
ตีนหาย เจฟ พี่อยากกินเนื้อ
เยอะแยะพี่ โอ้ย เนี่ยมึงทำพังอีกแล้วเนี่ย
พี่อยากกินเนื้อ เจฟเจฟพี่อยากกินเนื้อเจฟ เจฟพี่อยากกินเนื้อเจฟ
มึงกินใครก็ได้พี่ที่ไม่ใช่กูไอ้สัตว์พี่
เจฟพี่อยากกินเนื้อ เอาแล้วสำหรับเกมป่าเขาลำเนาไพรเขาเขียวเขาใหญ่นะครับต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับ เขาเขียวเขาใหญ่มาจากไหนวะ
ตอนแรกมันมี ตอนแรกมันมีแต่เขาใหญ่มันเขาเขาเขียวมันจากไหนเนี่ย
ใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผมจะเป็นกำลังใจให้ผมมากเลยนะครับสำหรับนี้ผมและเจฟต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบาย จ้า
See you again next day ครับพบกันใหม่ครับ
บ๊ายบายครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
สวัสดีครับ งอน
<laughs>
จะบอกเฟซมึง